ในเวลา ขออภัยค่ะในเวลา
ครับสวัสดีครับ
แปดนาฬิกาตรงค่ะ ผู้ที่ไปถึงห้องสอบภายหลังที่การสอบได้ดำเนินการไปแล้ว
วันนี้มา
สามสิบ นาที
ส่งภรรยานะครับมาสอบซี
จะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าห้องสอบนะคะ
แปดนะครับ ก็ได้เห็นนะครับ
สำหรับผู้เข้าสอบท่านใด
ผู้คนนะครับ
ความประสงค์
โดยเฉพาะ
อยากจะฝากของกับทางมหาวิทยาลัยนะคะ
ข้าราชการสรรพากรนะครับมาสอบ
เรามีบริการ
ซีแปดกันเยอะเลยนะครับ
จุดเดียวเท่านั้นนะคะก็คือ
ได้เห็นรถ
เลข
นะครับ เต็มเลยนะครับ
ค่ะ
รถหลายคัน
ย้ำอีกครั้งนะคะ
เอารถมาเองกันนะครับ
ท่านใดมีความประสงค์
เพราะว่า
ของกับทางมหาวิทยาลัย
แต่ละคนก็
จุดบริการรับฝากขีอง
ม หน้าที่การงานนะครับ ที่ดีขึ้น ที่ดีขึ้น ทำงานกันมาก็ประมาณ
สำหรับท่านใดยังไม่มีผลตรวจ
<coughs>
เอ ที เคนะคะ
ยี่สิบปีนะครับ
ทางมหาวิทยาลัยก็มีทางคลินิกค่ะ
ยี่สิบปี
ที่อยู่ทางด้านหน้ามหาวิทยาลัยใกล้ๆกับอธิการบดีนะคะ
ยี่สิบห้าปีกันนะครับ ก็
สามารถเข้าไปตรวจกับบุคลากรทางการแพทย์ของเราได้เลยค่ะ
นั่นแหละครับ ทุกคนก็หวังความก้าวหน้า
ขอบคุณค่ะ
ทางหน้าที่การงานของตนเองนะครับ ก็มาสอบเพื่อเลื่อนขั้น เมื่อกี้เดินผ่านต้นไม้ เห็นต้นไม้เล็กๆนะครับ ก็เหมือนการสอบ ตำแหน่งของสรรพากรนะครับ ก็เหมือนไม้น้อยๆ สะสมประสบการณ์ สะสมความรู้มา ครับ ก็เป็นไม้ใหญ่เนี่ยที่เราเห็นต้นไม้ใหญ่ที่เราเห็น ก็นะครับ ทุกอย่างต้องใส่ความรู้ความสามารถสติปัญญานะครับ แล้วก็จิตใจที่ตั้งมั่นเป็นสมาธินะครับ แต่ทุกอย่างก็ต้องเดินด้วยท้องนะครับ ต้องเดินด้วยท้อง กองทัพเดินด้วยท้อง ต้องรับประทานข้าวก่อนนะถึงสอบได้ สู้ไหมครับ ยิ้มหน่อย แหม ดูรอยยิ้ม เยอะครับ ชื่นใจนะครับ เห็นผู้คนมาสอบ คือมันไม่เหมือนสมัย เป็นนักเรียนนะครับ เป็นนักเรียนเนี่ยกระเป๋าแห้งกันครับ มา แต่นี่ก็กระเป๋าตุงทำงานมีประสบการณ์ ยี่สิบสามสิบ ปีกันนะครับ ยี่สิบ ปี ก็มาสอบเพื่อเลื่อนขั้น ปรับ หน้าที่การงานให้สูงขึ้น
ซื้ออะไรมา เกีย แกวง
เป็นโอกาสที่ดีนะครับ วันนี้มาสอบนักวิชาการกันนะครับ เมื่อวานสอบตรวจสอบ ตรวจสอบก็เหมือนฝ่ายปราบนะครับ นักวิชาการก็เหมือนงานหลังบ้านนะครับ ก็ ผู้คนมาเยอะนะครับ วันนี้มาเยอะ โอเคนะครับ เอาบรรยากาศการสอบ รายการสัมภากรมาฝากนะ มาส่งมาอย่าง